สวัสดีทุกคนด้วยนะก็ อยู่กับช่อง Leo สิบล้อซิ่งอีกแล้วก็เอาทรายไปเทที่ อำเภอบัวเชด อีกแล้วเนาะ ห่างหายไปนานนะเพราะช่วงนี้ผมก็สอบ เรียน อยู่ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสอบหนังสืออยู่ สอบเรียนแหละปีสุดท้ายแล้วผมจะจบแล้วเนี่ย ถ่ายภาพเป็นหน้าปกคลิปหน่อยละกัน อ๋อถอยไปเรื่อยๆมุมเห็นชัดๆแบบกว้างๆกว้างๆ โอ้ลืมเอาไฟแช็กมาโอ้ my god ลืมลืมเอาไฟแช็กมาจากรถอยู่มันมันอยู่ข้างบนรถแหละ อะไรวะ คลิปอาจจะสั้นหน่อยเพราะผมไม่ได้เปิดคลิปลืมเปิดคลิปเนาะ แต่ได้สักสองสามนาทีก็ยังดีแหละวะ รถก็รถ ไม่บอกชื่อบริษัทแล้วกันเดี๋ยวโดนฟ้อง รถก็ตัดก้นเป็ดออกไปแล้วเพราะไอ้ก้นเป็ดนั้นมันทำให้ทรายมันลงยากอันนี้ตัดก้นเป็ดออกเพื่อ เชียร์รถมูปูนจะมา ขอเรียนถอยก่อน ก็ขั้นตอนการถอดลูกเนาะ ไม่ยากครับไม่ยาก ถอดลูกต้องถอดลูก ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ลุงถอดลูกรถเอ้ยถอดลูกออกจากตัวแม่ก่อน โอเคถอดลูกแล้วถอดสายอะไรให้ดูลงให้ดูหลีกถอดสายลม เหมือนทำยากอย่างวะ ก็เอ้ยไอ้แตนเวน ตัวไอ้คล้ายๆตัวต่อแต่ขามันจะยาวหน่อยเขาเรียกว่าไอ้แถวบ้านผมเรียกว่าแตนอันนี้ก็มีรถโม้ปูนมากำลังขนปูน ดูบรรยากาศนะฮะ ยืนอยู่ข้างรถโม้ปูนนะถ้าไปยืนอยู่แถวๆนู้นก็ไม่ค่อยได้มัน อ่ะถอยแล้วครับถอยถอยครับถอย ผมก็จะเดินตามรถ ตามระยะรถถอยแล้วกันเพื่อไม่เห็นชื่อบริษัท ไม่รู้วันนี้จะได้กี่เที่ยวนะก็รอชมคลิปเอาแล้วกัน ถ้าได้สองสามเที่ยวก็เดี๋ยวจะมาต่อตัดใส่ต่อกันก็คือเรียกง่ายว่าต่อคลิปนั่นแหละ ถ่ายรูปส่งงานแกนะฮะลุงผม เสียงอาจจะดังหน่อย ข้าวเช้าผมยังไม่ได้กินนะตอนนี้กี่โมงแล้ว น่าจะเก้าโมงกว่าๆเนาะเก้าโมงสามสิบเจ็ดจริงด้วยทุกคน ก็ห่างหายไปนานนะคลิปนี้ผมไม่ค่อยได้มาถ่ายนานมากเลยประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก็น่าจะหกเดือนนั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ว่างก็เลยมาถ่ายให้ก็อาทิตย์ละคลิปแล้วกันเนาะเพราะช่วงนี้ผมติดสอบกับติดเรียนหนังสืออยู่ มีสอบมีเรียนหนังสืออะไรเนาะก็เนาะ เดี๋ยวก็จะเอาทรายออกแล้วก็ยก ไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ที่ล็อกลูกอ่า ยกไอ้ ที่ล็อกลูกก็เขี่ยทรายออกก่อนทรายมันติด เดี๋ยวมันล็อกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะต้องไปนั่งตัดอีก อ่ะดูบรรยากาศรถโมปงโมปูนรถ อะไรเยอะแยะมี แมคโครด้วยแคท สามสองศูนย์ C นะฮะไม่ใช่ D นะอันนี้ C กับแมคโครแคทไอรุ่นยุคพระเจ้าเหา ตลกนะผมเนี่ยยุคพระเจ้าเหาไม่รู้ว่าปีไหนคันนี้ ไปเดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนการใส่ลูกกันนะครับทุกคน แดดก็ร้อนซะเหลือเกิน เสื้อกันหนาวอยู่บนรถไม่ได้เอาลงมา ผมที่จริงผมเกือบนอนอยู่ในรถแล้ว เพราะว่าแบบกว่าจะถึงที่หมายก็มัน มาตั้งแต่หกโมงฮะตอนนี้มันถึงที่นี่ก็เก้าโมงสักประมาณ โมงเจ็ดโมงแปดโมง เก้าโมง สามชั่วโมง มาอำเภอบัวเชด อยู่สุรินทร์ ใครที่เป็นใครที่เป็นสาย เอฟ ซี สิบล้อก็ถ้าเจอผมแถวไหนก็ขอถ่ายรูปได้นะครับผมไม่ว่าอะไรเนาะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ขอถ่ายรูปผมก็ได้ นะ คลิปว่า ได้สักหกจุดเจ็ดนาที อ่าใส่ลูกนะฮะใส่สายลมสายไฟ อันนี้สายลม อันนี้ อ๋อ สายลม อันนี้ไฟ สายไฮดรอลิก โอ้โหเต็มเลย โอเคจบคลิปไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าได้ต่อก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะทุกคนนะไปแล้วจบคลิปก่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย